อาจจะลืมไปเว้ย
อ้าวก้อนสี่ร้อยเฮ้ย
ก็จีร้อยกับหิวช่องขา
ปลาเผื่อมาหอด
อย่าพูด ไปเว้ยบอกอัน
แล้วขี่รถจักรไปป่ะเสย
ให้เราออกมาเดี๋ยวนี้แล้ว
ฮะ ขี่รถจักรไปบ่ ฮะไปเป็นเขียวละคันถือมือเดียวบ่มาโอ้ย
คนละคันกันหนาอีเอิญกันใกล้ หนามึงก็ไปกับอีเอิญอี หิน อีอีพี่ชังอี อีจ้า อย่างน้อยกูกับว่าจะอีหูขี่อีเรียกจะมาเอิญยาก
อีเซฮากามาพี่น้องเอ้ยสบายดีอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเตรียมตัวสิไปเอาเค้ก อืมมันหากะเสด็จได้เนาะ จนเขาปล่อยขี้แตกเหี่ยวเหี่ย โอ้สามสาวอย่าไปไปไปเอารถใหญ่ไปกับไปไป
เช่าแล้วมันเพชรแล้ว
เฮ้ย เอารถใหญ่ไปกับไปไปดังไว้เขาเดียวไหม
ยังสิว่ามาเช่าอยู่
สามสาว อืม ไปคั่วเป็ดเด้อเด้อ สิมาซ้ำเศร้าซ้ำเศร้านั่นนี่ ฮะ แม่ไปใส่ ป้าสิไปเอาเค้กเล่นถ่าอยู่นี่แล้ว
เอาเค้กกันนะเค้กกูเพื่อน
กูน่ะกูยันบ่ถ่าอยู่
เค้กก่อน
เอามันไปนั่งรถเด้อค่ะมันสิไปเด้อ
โพดโพ
บางครั้ง
เชี่ยวปีไข่
ตาแม่ แหวกแหวกบอกให้อยู่ลูก
เออบอกอีซีซ้ำเศร้ามาซะอีซีมึงสิเอาลูกติหรือมึงติดแล้ว
เอาลูกอยู่แล้ว
มึงสิเอาพี่แผดบ่
เอา
อาหาแผดอีตายหนังเมื่อกูจะมึงตายบ่ได้เกิดเดี๋ยวคะแนนนะ
เสียแผ่หาไม่กูชองเลย
ดูจะคือคือจะได้ไม่เอา
เอา
อันกูขี่รถจักรกันไปประหยัดเค้กเผื่อมาหอดทนทางมันบ่ดีนะ ก็หิวได้อยู่ดอกขี่รถจักรก็ได้ เผื่อหิวซองแคนมาหอด โอ้ทางร้านทางร้านกูสิได้ผู้ใหญ่อัน ถ้าถูกยะ เอาเฮ็ดได้แม่บักเตี้ย สองมือนบจังสั่นแหละเออ
มาเป่าเค้ก
จื้อไว้เด้อบัดนี้เด้อ สู้มาหยัง
เอาเค้ก
มาเอาเค้กอีเคียวเด้
เจ้ามันนี้
ฮะ อีเคียวมาหยัง
เอาเค้กดำเอาเค้ก
ฮะ มาเอาเค้ก
เอาเค้ก
เป่าเค้กน้ำเบอร์ทิน
เอาเค้กเอาเค้กเออนั่นกว่า
อัน
ว้าว
แล้วกูไปให้ชูซื้อเค้กเดี๋ยวพอดีหมุนแอบแหยบ ไปพี่น้องไปบอกกันอยู่ สบายดีพี่น้อง อยู่เพื่อนแสงจันทร์พี่น้อง ได้รับเอาเค้ก พอดีเท่าไรนี่ ของเอื้อยทาง ยู เอส เอ สี่ร้อยบาท เนาะแล้วก็ของเงิน ลูกไผ่คอยกับลูกไส้คอยซื้อให้น้องสาวกัน
หนาว
ก่อนหนึ่งสองร้อยห้าสิบ
มันเพาะ
มันข้างบ่อหนาว
นี่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นผากเงินมากอะเพื่อพรมันเกิดให้ร้านกระปูแค้นให้ร้านแล้วก็เก็บเงินเป็นทุนการศึกษาให้ร้านเนาะจนได้เปิดซกเรียนวันที่หนึ่ง กันยาเนี่ยเนาะ
เอาดู
มามาฮอดร้านเสงจันแล้วพี่น้องสู้ละสู้ละมาเปลืองกูบ่สู้โพดโพมึงดูผู้ละอันละอัน
เออ
กูสิป้าไว้ให้อัน กูสิป้าไว้ให้สร้าง
แกะให้แน่
หันเด้ กูซื้อให้กินยังมาให้กูแกให้อีกอยู่
เฮ้ย
หันเด้ มันจะมาห่วยใช่ปะ
อย่าเว้าอย่าเว้าได้นั่น
เอาแกะนะเฮ้ย
เว้าบ่ม่วน
นั่งลงนั่งลงลงมันสิตกหัวแตก
มานั่งมานั่ง
อ่ะนั่งเฮียงกันผู้ไปนั่งเฮียงกันผู้
มันจะยังไงคือจะ
ไม่อยู่
มามิโวเออ
แล้วนั่งเท้าน้ำก่อนพี่น้องอัน ซาเอื้อยกับเจดำสั่งน้ำกับกาแฟ
คือแกไว้แท้
อืม
โอ้ยเอาตามทางพุ่นเนาะ
อืมแล้วเจ้าก็บอกเสลียงไปอีกลูกค้าแล้วจนกลายหลอดพูน
ค่าลายแท้นี่
อืม
ขายดีเนาะ
แม่ค้าคนสวยเฮ้ย ดีเห็นแล้ว
แม่ค้าสองคนบ่นี่
<laughs> ซองกับซองหั่นแหละ
บ่ได้มาขาย
<laughs>
อ้าว
ซิมมึงดูเอ้าเอ้าเอ้า
อุ้ยเราว่าเกือบ
ซิมมึงดูเฮ้ยมันเป็นอะไรมันคือ
จักสมัครเนาะ
เออเอาถิ่มขยะเด้อเด้ออย่าถิ่มไปตัวถีบเด้อ
ขยะเด้อ แกบ่มานะกะ
แกเบิด
อย่าเพิ่งเบิดเด้อสู้กูให้งบพูละอันสู้ห้ามกินเกินพูละอัน เมื่อกูเก็บเงินนะพอนะแม่สู้ได้
อย่าเฮ็ดแนวนั้นโอ้โหอร่อยนะ
โยกโปะอีกเลย แสดงว่าแซ่บ ถามหมู่แน่เดี๋ยวหมู่กินนะเพิ่นอยากกินน้ำหมู่บัดนี้
อ่ะให้ลุงแก้ให้ลูกเขียวให้ลุงแก้ให้ จักผู้จักบาทจำหันบ่ได้ถามแม่ค่ะจำไปเอามากินโลด
อันนี้อันละห้าบาทเลย
อืม
เออใจเย็นๆอ้าวไปทิ้งขยะเอง
อืม อืมคืออ่อนปันนั่น หำเป็ดแท้สู หึ
เออยานี่แหละอย่าเว่าไทยนะ
ลูกค้าเพิ่น
เอาอันนี้นะเว้าไทยบ่
หมอนี่เว่าไทยหมอนี่ ไทยอย่างเดียว
เว้าไทยเบิ่งในโทรศัพท์ <laughs> มันเว้าไทยแย่ๆหยังวะ
สมมุติว่าเอาจะบ่เอาติบอกว่าไม่มีตังค์เลยเพิ่นว่า
<laughs>
ไปแม่ไปเอาขนมนะบอกว่าไม่มีตังค์ว่าซั่น
ปะคำบ่มีตังค์บ่ลูกอืม
เอ
มาคำคือบ่ขอนะอีแคท
อ
ฮะ
เฮ้ยอย่าอย่ากลัวมันเสีย
ฮะมันคือบ่ขอนะอีแคท ฮะ
เว่าไทยได้หมอนี่
ปะไข่ไปใส่ก่อนปะไข่ไปใส่ก่อนหำ ฮะ ไทยไทยไทยเบิ่งซับ
มันไปใช้บักโลน
ไปหาหมู่มัน ไปรอนั่งเอาน้ำกับพี่น้องเจ้าหน่อยเมื่อลูกหลานก็กำลังอัน เมื่อโฮมกันเต็มเฮือนถึดๆอยู่
ขายอะไรมื้อนี้ ขายหยัง
เป็ด สองโตข้าวปุ้นสามสิบโล
ปาดสั่ง
ลูกชิ้นตีนไก่ แต่ก็ลูกหลานนั่นก็ เต็มเลยหั่นน่ะ
หือ
เต็มเฮือนมีหม้องนั่งเลย
คืออันนี้ว่าร้อยได้
อาศัย
นี่
เอ้า คิดว่าน้องเมยบ่แม่นบ่ เอาคือหน้าตาคือกันแท้
คือไปจังเงินงานในบ่ฮู้คือกัน
อีเอื้อยอีใต้หนาวมึงไอ้กินบ่คือบ้านคือเมือง
เอ้ย บ่แม่นของชุมเจ้า
กินบ่ได้ลูกกระเพาะตัวนี้ ของปลาดำ
อันนี้บ่แม่นของชุมเจ้า
อันนี้บ่ห้องอีเอื้อยนะ
ของไผเธอสาม
โอ้ยผสมสองอย่างเนี่ยมันอันนี้ห้องข่อยตัวนี้ห้องอีดำ
เอา เออเอากินโลดส่วน จะไปห่อยไว้ก่อน
เอาไปหอยเอาไปหอยเบิดนั่นแหละ
จะมาเอาเค้ก
เออ ยังหน่อยกินบ่ได้ลูกอ่าเบิดแหละขนม มาไก่ย่าง แซ่บบ่ บอกเลขป้านะไหม บอกเลขป้าดูบัดนี่เลขสิเอาหยัง ฮะ แล้วเท่านั้น มาไก่ได้บอกเขานะไหม
คุณคุณ
ออกทุ่งทุ่ง
เคยบอกถึกบอกเลย
บ่บ่บ่มาไก่นะบ่เคยบอกอยู่แต่ยังน้อยนะถือ
อืม
อืมไอ้กับอันเฮาเห็ดหลอดให้มันให้มันจับนะออก มันใหญ่นะเดี๋ยวนี้บอกคิวอะไร
เด็กน้อย
อุ้ยยันมันอันนั้นที่มันสิเจือนเบิดเดี๋ยวข้าจะเมือหอดค่ะ
อะไรเหรอ น่านเขาหูจักไปยัง
อืม
อันนี้สิถือแนวใดนี่
บ่ได้ซื้อเด้อ
กล้องก็ยังบ่อัน
เดี๋ยวข่อยอุ้มมาสองมือก็ได้แบบเนาะได้บ่
นะพ่อ
ตัวนี้หิวเอาตัวนั้นอุ้ม
อย่าพึ่ง
อย่าไปบ้ายแห้งได้ลูกเมื่อจังเบิงเออเมื่อจังเบิงปาด ปาดคุณหญิงอีสมงามแท้น่ะ
มาแล้วจะล้น โอเค
อืม เอาลงลงลงมันสิตกลูกมันสิตกมันสิตกเมื่อเทือนจังเบิง
มาเอาเค้ก
ไปยังลน นั่นแหละปามบ่แม่นน้อยๆค่ะโอ้ย เลิศค่ะ
ว้าวน้ำ
ป้า
น้ำ
มันมันงามกว่าเขาส่งมาอีก
น้ำน้ำ
งามงามมาเด้งามคือบ่เห็นบ่บางคำ
นี่เด้อ
อืม
มีชื่อบ่
โดยมี
แบบหน้าตานั่นงามกว่าเขาส่งรูปมาให้อีก
น้องกฐิน
อืมเบิร์ดเดย์น้องกฐิน
โอ้โหโดมาก
โคตรงามเลย
ต้องอีก
สีสันตัวนี้ออกสมสมสมพูตัวนี้
อันนี้ของเอื้อยนะ
อันนี้ของเอื้อยกับอ้ายเพิ่นอันนั้นของคุณป้าทางเมืองนอก
อืม
ขอบคุณหลายๆจ้า เอาให้เพิ่นคิดราคาก่อน เออเจ้าหน่ะหัวซุปลงหันกับบ่ได้เป่าซ้ำเค้กหั่นน่ะนั่น ลง คิดราคาเจ้า
สองขังว่าสั่น
คิดคิดราคาเจ้าเด้อ รวม
ทั้งหมดเจ็ดร้อยสามบาท
ขนม ขนมสามอันได้
โดย
เจ็ดร้อยสหา
กับน้ำสามแก้ว
น้ำแก้วเท่าไหร่
สามบาท
เออเมื่อได้เก็บเขา
ค่าหิวค่าเศร้าหา
ไผชื่อแสงน่ะ
คุณ
ผู้น่ะชื่อจัน
วัน
แสงวัน
อืม
ฮ้านน่ะบ่
แสงจันทร์หาเรานะหาเราผู้เดียว
อ่ะ
เออ ก็เดียวว่า
ไปใส่สื่อแซงมันนี่
คือบ่แล้วคือก็เดียวว่าฮ้านสองคน
เออแซงกัน ไปไปใส่สื่อจันอีกเฮ็ดลูกเฮ็ด
บ่ไอ้
วัน เอาวันน้ำมะพร้าวกับตลาดน้ำให้เราหน่อย
ยา
อยู่ไส
เอ้า บัดเฮือนเจ้าได้ซะ
ฮะ
เฮือนเจ้า
เพื่อนเราอยู่แค่เพื่อนเจมาลาเด้
เออ
เราอยู่ในเทียงนาเพื่อนเราอยู่ในปัง
อืม อืม นี่ได้
เออเราเอามาปลูกอยู่พี่
จ้าขอบใจหลายๆ
ขอบคุณค่ะ งามตรงปกกว่าตรงปกอีกความงามงามอะไรอย่างเงี้ย
หึ
ครั้งแรกได้นี่ได้เป่าเค้กก้อนใหญ่ปะเนี่ยค่ะ
ตั้ง ไง
คุณ
ยัง
คุณป้าทั้งเมืองนอกบอกว่าเอาก้อนใหญ่ๆเด้อสันใหญ่แบบ จุกๆเลย
คนโทรมาอีกแล้ว
เขาว่าแม่นแล้วเนี่ยสันกระเทยกินบ่คือหมูเขาว่า
จักบาทดีนะ
เศร้าบาทค่ากูถือหาบาท
เออบ่ได้จังสิจ่าย ไปแรกจังสิจ่ายค่าน้ำแข็งห้าสิบบาท
เท่าไรค่าน้ำแข็ง จักถุง
ห้าถุง
อ้ายอีนาวนี่เฮ็ดมันเที่ยงให้กูไหม อีนาวมึง
โอ้ยาบ่ได้
<laughs> ป้าพี่น้องเอ้ยกลับมา ป้ากลับมาลูกหลานเต็มเฮือนอยู่สู
บ่มีไผสั่งนะนี่ดอกมีแต่มุ่นและสร้าง
โพดโพ อืม
ปฐม
ยังสู้จูเป็ดคาโค้งบ่นั่นน่ะ มาสั่งเห็ดแล้วกูเห็นแต่
พี่คนคุยมา
บ่เลยเห็นแต่จุงัวจุควายจุเป็ดคาโค้งพี่น้อง เคยเคยอันนี้มันเป็นอันนี้ได้เป็นตาย่านค่ะ บ่กินดิบเลยนะขนาดแดงจึงครึ่งอยู่ อืม
จุเป็ดพี่น้องจุเป็ด
มือก็มีแต่เลือด ลอย เสร็จตังนะลูกนะตังนะ เอาออกมาตังนะ
ใช้เอาไปใช้เอามานะแม่
กระเพอยู่รถ
ปะชื่อมาให้โหลดกินที่เฮ้ย
โอ้ ร้านสาวข่อยก็มา ซาไต้หวัน
กินได้ที่
ขอยบ่ทันดุซาไต้หวันน่ะ
แม่ม่านหมอยกินซ่า
เออแม่ม่านบ่ต้องกินอด สิมาให้ละสาวบาปเด้ออย่าเด้อ <laughs> ถือมาอ้างอีกี้ก็มาบ่ ย่าแล้วลูกตะไคร่แล้ว
ต้มเองบ่นี่ ก็นอนนั่น
บ่ลอย ลอย
ไป
ย่าลูกตะไคร่แล้วลอย
แล้วฮะก็นอนนั่นที่เราบ่สบายเมื่อคืนนี่
อ่าบ่สบายแล้วนอนบ่หลับ
บ่แล้วแล้วก็
พูดนะไปนั่งห่มม่วงพอ อืม น้าซ้ายแหละอัน
ให้กินนะ
อีเอ้ย จอกย่างคือบ้านลงมา <coughs> ขึ้นบ้านแล้วแม่มันเย็นเบียร์นี่ ขึ้นบ้านมาแพ็คหนึ่งเด้อ เอามาเกินกูบริจ่ายเด้อ เฮ้อ <laughs>
สบายดีพี่น้อง มาฮอดแล้ว ลูกหลานเต็มเฮือน
ลูกหลานเต็มเฮือนนะ อีซี่ซ้ำเศร้าจนตายขอหลอโพดโพสู
เซ็ตซัมเมอร์นี่กินได้บ่
อืม ซ้ำเศร้าใต้คอหรออีซีสิเอาแผดหา
มันสิบ่ตายเลยบ่จี แผลหากูจะตายแต่แผลที่สอง
เอาแบบเอาแบบเขาต่อรองได้อะนะ
กูจะตายแต่แผลที่สามออกมา
โคตรเนาะสู
เผื่อมันสิออกมาแล้วผู้หนึ่ง
แล้วเศร้าจอกด้วยจ้ะ
เนี่ยเหี้ยยังขึ้นไปเอา มึงรู้นะหาขึ้นไปเอาจอกยังเสยอยู่ เอาไว้สำนีเด้อพี่น้องเด้อขอกันคลิปหน้า จอกอยู่ในตู้จอกนะจอกอันนั้นนะฮะ